อ๋อไม่รู้จักค่ะ
แล้วถ้าบอกว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ล่ะครับ
ไม่รู้จักเลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เหรอเคยคุ้นชื่อไหมครับอนุสาวรีย์ปราบกบฏ
ไม่เคยเลยครับ
นักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์วิเคราะห์ว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทย โดยเฉพาะเยาวชน รู้จักอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญน้อยลง เกิดจากการที่กลุ่มอนุรักษ์นิยม พยายามลบเลือนประวัติศาสตร์ในสมัยคณะราษฎร เพื่อรื้อฟื้นอำนาจเก่ากลับขึ้นมาอีกครั้ง
ผมคิดว่าสังคมส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยไม่รับรู้ถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ไม่รู้จักคณะราษฎรไม่รู้จักอนุสาวรีย์ปราบกบฏพิทักษ์รัฐธรรมนูญอีกแล้วรู้จักก็เป็นเพียงอนุสาวรีย์หลักสี่ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ที่แปลกมากที่สุดในโลกอันนึงก็คือว่าบ่งบอกสถานที่ว่าอยู่ที่หลักสี่แต่ไม่บอกเหตุการณ์สำคัญ นี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะลบความทรงจำเกี่ยวกับคณะราษฎร
อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2476 ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดชนำโดยพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช อดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหม นำกองกำลังทหารราบเข้ามายึดอำนาจคืนจากรัฐบาลคณะราษฎร เนื่องจากไม่พอใจการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย การทำสงครามกลางเมืองในครั้งนั้น แม้รัฐบาลคณะราษฎรจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ก็ทำให้ทหารและตำรวจฝ่ายรัฐบาลเสียชีวิตไป 17 นาย จึงมีการจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ทั้งการนำศพแห่บนรถถังรอบเมือง การจัดพิธีเผาศพที่ท้องสนามหลวง และการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเชิดชูเกียรติ โดยจารึกชื่อของทหารและตำรวจเหล่านั้นไว้ทางด้านหน้าของอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นด้วยรูปทรงสมัยใหม่ครั้งแรก ใช้พานรัฐธรรมนูญซึ่งปัจจุบันเรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเนี่ยอนุสาวรีย์ที่นี้เป็นอนุสาวรีย์ถาวรวัตถุ ที่เป็นชิ้นแรกที่สร้างขึ้นเป็นรูปพานรัฐธรรมนูญก่อนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมครับและที่สำคัญก็คือทางใต้ของ อนุสาวรีย์เนี่ยจะมีรูปปั้นที่เป็น ถ้าไปสังเกตดูจะเห็นเป็นรูปชาวนานะฮะเป็นพ่อแม่ลูก ถือเคียวอะไรเงี้ยซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาในทางประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยผมคิดว่าอนุสาวรีย์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นแรกเลยที่ประชาชนคนธรรมดา สามารถจะ มีที่ทางในทางศิลปะที่เผยแพร่สู่สาธารณะในอนุสาวรีย์สาธารณะแต่ก่อนนี้จะไม่มีรูปประชาชนธรรมดาที่จะถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษหรือมีความสำคัญขนาดใหญ่จนมาสร้างเป็นอนุสาวรีย์เดี่ยวๆเฉพาะแบบนี้
แม้โครงการก่อสร้างสะพานลอยข้ามวงเวียนหลักสี่จะเคยถูกคัดค้านจากนักประวัติศาสตร์เพราะทำให้บดบังทัศนียภาพของอนุสาวรีย์จนยุติการก่อสร้างไประยะหนึ่งแต่ปัจจุบันโครงการนี้กำลังดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันสัญญาจ้างปลายปีนี้โดยผู้รับเหมาก่อสร้างย้ำว่าหลังจากสร้างสะพานเสร็จแล้วจะรื้อถอนอนุสาวรีย์มาตั้งบนแท่นปูนแห่งนี้เพื่อให้เกิดความสง่างามมากยิ่งขึ้นส่วนพื้นที่โดยรอบจะปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับเป็นที่พักผ่อนของประชาชน การบิดเบือนประวัติศาสตร์ในสมัยคณะราษฎรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 หลังคณะราษฎรหมดอำนาจทำให้ประชาชนเห็นความสำคัญของคณะราษฎรน้อยลงจนนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงมากมายในปัจจุบันรวมถึงอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญแห่งนี้ด้วย วีรนันท์ กันหา Voice TV รายงาน